เมื่อชีวิตจะเดินทางไกล คิดจะทำอะไรดีๆ ก็จำเป็นต้องมีจุดหมายหัวใจสำคัญ
ครับสวัสดีครับผมเฉลิมชัยถึงดีศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสามนะครับตอนนี้นั่งอยู่ที่รถ แล้วก็ใช้โทรศัพท์มือถือ ราคาไม่แพงนะครับไม่ถึง สี่พัน บาท แล้วก็ใช้ไมโครโฟนตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไปที่โทรศัพท์มือถือ เพราะว่าใน รถนั้นจะเก็บเสียงได้ดีนะครับแล้วก็เหมาะที่จะ สนทนาผ่านคลิปนะครับ ตั้งกล้องอยู่ที่ พวงมาลัยนะครับเอาโทรศัพท์มือถือนี้ไว้ที่พวงมาลัยนะครับ ครับเช้านี้ ก็เป็นเช้าวันพุธนะครับ ช่วงเช้าก็ นำเรียนนะครับท่านผู้บริหารที่สนใจในเรื่องของความเคลื่อนไหวทางด้านการศึกษาก็ติดตามนะครับ พุธเช้าข่าวสปทนะครับทุกเช้าวันพุธนะครับ สายๆหน่อยนะครับก็จะมี ใบงานนะครับจากสน.อุดมภาสดานะครับ เป็นใบงานภาษาอังกฤษนะครับก็ลองติดตามนะครับทางเว็บทางไลน์กลุ่มผู้บริหารโรงเรียนนะครับ ก็ ฝากท่านผู้บริหารโรงเรียนนั้นส่งต่อไปที่คุณครูด้วยนะครับ ก็จะเกิดประโยชน์กับนักเรียนนะครับ แล้วก็ ค่ำๆนะครับสน.เฉลิมชัยก็จะมี แบบประเมินการอ่านนะครับ ให้คุณครูได้ส่งไปที่ผู้ปกครองนะครับหรือคุณครูนั้นประเมินเองก็ได้นะครับก็จะมี แบบฝึกอ่านนะครับในแต่ละวันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าคำไหนที่นักเรียนอ่านไม่ออก ก็ให้บอกคุณครูนะครับแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ส่งมาให้กับกลุ่มนิเทศนะครับจะได้วิเคราะห์ว่าเป็นเพราะอะไรคำเหล่านี้ เด็กส่วนใหญ่ถึงอ่านไม่ออกนะครับ ครับกิจกรรมบนไลน์กลุ่ม ผู้บริหารโรงเรียนก็จะมีเรื่อยๆนะครับเช้าๆตีสี่ตีห้านะครับสน.เฉลิมชัยก็จะส่งความรู้เรื่องของ ไอ ซี ที นะครับไปที่ไลน์ผู้บริหารโรงเรียนนะครับท่านท่านผู้บริหารโรงเรียนจะส่งต่อไปที่คุณครู ที่ถนัดทางด้านคอมพิวเตอร์ก็จะดีมากนะครับอาจจะได้ พัฒนา ความรู้นะครับความรู้ด้าน ไอ ซี ที นั้นจำเป็นจะต้องใช้ในโรงเรียนแน่นอนนะครับในเรื่องของการจัดการเรียนรู้ อย่างที่เห็นนะครับ โควิด สิบเก้า เข้ามานะครับทางการศึกษาทางการเรียนการสอนของคุณครูก็กระทบกระเทือนไปด้วยนะครับอาจจะต้องประชุมออนไลน์นะครับจะต้องเรียนรู้แบบออนไลน์ นักเรียนอยู่ที่บ้านประมาณนี้นะครับวันข้างหน้าเราก็ยังไม่ทราบว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับ เราจำเป็นจะต้องพูดคุยกันแบบนี้นะครับผ่านคลิปผ่านซูม นะครับเรียนรู้ผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับตอนนี้บน YouTube มีความรู้มากมายนะครับ แม้ว่าบางท่านจะบอกว่า YouTube นั้น มีสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ก็ใช่นะครับมีทั้งคุณและ โทษนะครับมีคุณอนันต์ก็โทษมหันต์เช่นกันนะครับขึ้นอยู่กับคุณครูที่จะ แนะนำนักเรียนนะครับชี้ทางชี้แนะให้นักเรียนนั้นใช้ YouTube ให้เกิดประโยชน์นะครับเช้านี้ก็พูดคุยกับ ผมนะครับสน.เฉลิมชัยแค่นี้ก่อนนะครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวมีอะไรก็มาว่ากันนะครับพรุ่งนี้ยังทำงานกันอยู่นะครับวันศุกร์ก็ได้หยุดกันนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับจากลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เมื่อชีวิตจะเดินทางไกล คิดจะทำอะไรดีๆ ก็จำเป็นต้องมีจุดหมายหัวใจสำคัญ